สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน FC ครับ ย้ำนะครับสิ่งที่ผมจะพูดตอนนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟัง และแล้วครับวันนี้ก็มาถึงครับ วันนี้ก็มาถึงจนได้สิครับ นะครับ วันที่ ผู้ช่วยจอร์จณดาวอังคารนะครับ ต้องเจอเรื่องราว กับตัวเอง นะครับ วันนี้สิครับผมต้อง แจ้ง FC อย่างนี้ว่าผู้ช่วยจอร์จในนิทานเรื่องนี้ เขาก็ทำหน้าที่ของเขา แต่ผู้หญิงคนนี้ด้วยความที่เขาไม่พอใจผู้ช่วยจอร์จ เบื้องต้นอยู่แล้ว นะครับ ไม่พอใจผู้ช่วยจอร์จอยู่แล้ว ตั้งแต่ผู้ช่วยจอร์จไปชลบุรีนะครับนะ ก็ด้วยความที่ว่าเก็บสะสมไว้ในใจ วันนี้ นะครับ มันก็เลยระเบิดออกมานะครับผู้ช่วยจอร์จก็เลยระเบิด ออกมาทุกอย่างเลย ระเบิด เรื่องราวที่มันอยู่ในใจออกมาทุกอย่างเลย นะครับของ อีแจ๊ะ นะครับท่าน คืออย่างนี้ FC ครับ วันนี้ นะครับทุกท่าน ก็อยากจะนำเรียนทุก FC ว่าตอนนี้อีแจ๊ะเนี่ยเสียทรง ตัดเพื่อนแล้วครับ ตัดจอร์จแล้วครับ ทั้งที่จอร์จเนี่ยเข้าไปทำหน้าที่นะครับในฐานะของเป็นการที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในนิทานเรื่องนี้ แต่วันนี้เราเห็นท่าแท้ของอีแจ๊ะเนี่ยทุกคนก็คงจะรับกันไม่ได้ใช่ไหมครับ และตอนนี้ครับ เป็นข่าวโด่งดังเลย ในหมู่บ้านนะครับ เป็นข่าวโด่งดังในหมู่บ้านแน่นอน นะครับชาวบ้านคงจะรู้เรื่องในสิ่งที่ ผู้ช่วยจอร์จในนิทานเรื่องนี้เข้าไปและถูกอีดำต่อว่าตำหนิ นะครับ ต่อว่าตำหนิ นะครับผมเชื่อว่าข่าวนี้เป็นข่าวโด่งดังในหมู่บ้านแน่นอน นะครับ คือ FC ต้องเข้าใจว่าตอนนี้มัน คือ ผมไม่อยากเผยไต่อะไรบางอย่าง ผมไม่อยากพูดอะไรลงลึกฝั่งนี้นะครับ2 วันที่นางไม่ให้เข้าตรวจสอบในนิทานเรื่องนี้มันมีอะไรเยอะกว่านี้ เพราะมันมีการรอลงอาญาอยู่ มันมีการรอลงอาญาอยู่2 ปี และที่นั้นเป็นที่ของป้าด้วย รอลงอาญาคืออะไร รอลงอาญาคืออะไร2 ปีนี่คือสิ่งที่นางกลัว นางกลัวจะเข้าคุก ทุกคนเข้าใจยัง นะครับ นางกลัวว่านางจะเข้าคุก ถึงเป็นคดีบาดาลแต่ก็เป็นคดีอาญานะครับ แล้วที่ตรงนั้นนะครับเป็นที่ของป่าไม้ ทรัพยาทรัพย์กรมทรัพย์เนี่ย อำนาจเขตเขาอยู่ใต้ดิน แต่อยู่บนดินนั้นเป็นอำนาจเขตของป่าไม้ ลองคิดดูดีว่าคุณรอลงอาญาอยู่แล้ว2 ปีเนี่ย แล้วคุณโดนตรงนี้ไปเนี่ยคุณอาจจะต้องติดคุก ทุกคนเข้าใจความหมายยัง ทุกคนเข้าใจกันหรือยัง คำล้อรอลงอาญา2 ปีคุณห้ามทำอะไรผิดในพื้นที่ป่าสงวนเลย เกี่ยวกับป่าเกี่ยวกับแผ่นพื้นป่าทุกๆอย่าง นางเลยสู้สุดฤทธิ์ ไม่ให้เข้า ไม่ให้นู่นไม่ให้นี่ FC เข้าใจกันหรือยัง พวกเราต้องฉลาด ผมรู้เรื่องนี้กันมานานแล้วแต่ผมนิ่งกันอยู่ นะครับ FC นะครับ มันเป็นคดีอาญานะครับ ปรับไม่เกิน 20,000นะครับโทษคุกนะครับไม่เกิน6 เดือน หรือทั้งปรับทั้งจับ ทุกท่าน ตามกฎหมายพรบบาดาล แล้วที่ตรงนั้นเป็นที่ของป่าไม้ป่าไม้เสียหายล่ะ คุณเจาะคุณขอใครอ่ะ คุณเจาะคุณได้ขออำนาจใครคุณได้ขออนุญาตใครได้ขออนุญาตป่าไม้ไหมได้ขออนุญาตกรมบาดาลไหม ต้องเข้าใจนะครับว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ของป่าถ้าที่ตรงนั้นเป็นโฉนดแดง มีตาคุดเราไม่ต้องขออนุญาตป่าหรือไม่ต้องขออะไรเพราะเป็นที่ของเราแต่เราต้องขอกรมบาดาลครับกรมทรัพย์อันนี้เราต้องขอ แต่ถ้าเราอยู่ในพื้นที่ป่าหรืออุทยานเราต้องขอกรมป่าไม้ แล้วก็กรมทรัพย์ คุณต้องขอ2กรม ในการที่ทำเรื่องเจาะ แต่ที่สำคัญตรงนั้นมันเจาะไม่ได้มันเป็นที่ของป่าไม้ เข้าใจยัง แล้วคุณมีคดีรอลงอาญา2 ปีในทางเรื่องนี้แล้วคุณทำผิดซ้ำซากทุกท่านลองคิดดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมนางถึงดิ้นนะครับ FC ใจยังและไอ้โค้งเนี่ยมันก็ไม่ยอมนะครับไอ้โค้งมันดันสุดฤทธิ์นะครับ FC นะครับ ดันบาดาลเสร็จเดี๋ยวไปดันแปลง2เดี๋ยวไปดันแปลง3อีก FC เราคิดดูดิครับทุกคนต้องใจเย็นให้เวลาไอ้โค้งให้เวลาไอ้แคะนิดหนึ่ง นะครับต้องนำเรียนทุกท่านตามนี้ ไม่อยากจะ พูดอะไรมากมายสิครับนะอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้ วันนี้ครับสิ่งที่ผู้ช่วยนะครับโดนนะครับ สิ่งที่ผู้ช่วยโดนเนี่ยผมเชื่อว่า มันถึงเวลาแล้วครับมันถึงเวลาแล้วถือว่าเป็นกรรม นะครับตอนนี้คำสาบานมันก็เริ่มทำงานทุกท่าน นะครับ คำสาบานครับทุกท่านคำสาบานทำงานแล้ววันนี้สิ่งที่ผู้ช่วยโดนเนี่ยมันถึงเวลาแล้ว ผู้ช่วยไม่ต้องเอะใจครับทำไมผู้ช่วยถึงโดน ขนาดพ่อแม่แท้ยังโดนนะครับคุณจะไปคิดอะไรครับ ถูกต้องไหมครับ วันนี้ผมไม่ได้มากดผู้ช่วยนะอันนี้ต้องบอกตรงๆเลย
น่าเห็นใจมันนะวันนี้
วันนี้ก็อันนี้ก็พูดตรงว่าเห็นใจผู้ช่วยนะแต่ก็ถือว่าเป็นกรรมครับของผู้ช่วยแล้วกัน นะครับผู้ช่วยคงจะเห็นท่าแท้แหละเลยถอยออกไป
ผิดอะไรตี
นะครับ
<laughs> ผิดอะไรวะ
กูผิดอะไรวะคือ กูแค่มาถามว่ามีหมายศาลไหมที่จะเข้าคนบ้านเพื่อนฉันมีหมายศาลไหมคือนางพยายามสื่อแบบนี้แต่กำลังกับโดน เพราะอะไรครับเพราะในใจของอีแจ๊ะเนี่ยในทางเนี้ยมันมีฟาร์มคุณเขือง มันมีความขุ่นเคือง กันอยู่ นะครับหลังจากที่ จอร์จเนี่ยไปชลบุรีเนี่ย เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ผมเชื่อเลยว่าทุกท่านลองไปคิดไตร่ตรองดูนะ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น ทุกท่านลองไปคิดดู นะครับ ถ้าเราไปคิดพิจารณาดู ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับ ฝากไว้ให้คิดด้วยนะครับวันนี้นะครับเป็นอุทาหรณ์ นะครับของผู้ช่วยจอร์จและก็ถึงเวลาของผู้ช่วยจอร์จแล้วที่ต้องถอยออก มันถึงเวลาแล้วครับเพราะผู้อยู่นี้ไม่เอาใคร ทุกท่านฟังนะครับงานนี้นะครับ อาจมีคุกนะ เพราะคดีป่าไม้คุณรอลงอาญา2 ปีแล้วคุณทำผิดในที่ของป่าไม้อีกอ่ะ ถ้ามันเป็นคดีขึ้นมาล่ะ คุกไหมครับ ในคดี บ่อบาดาลนะครับต้องเข้าใจว่า ป่าไม้เป็นคนดูแลพื้นข้างบนแต่ใต้ดินลงไปนั้นเป็นของกรมบาดาล แต่ถ้าป่าไม้เอาเรื่องนะครับ รอดไหมครับ เราพิจารณากันดูทำไมนางถึงดิ้นนะครับไม่ให้แม่ง2 วันแล้วไม่ให้เข้าเนี่ยในนิทานเรื่องนี้ย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานนะใครเข้าพิมพ์ชื่อไว้ตามผมรับผิดชอบครับเป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ นะครับใครก็มาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับทุกท่าน นะครับ โอ้ยเหนื่อยใจครับเหนื่อยใจแทนเนาะ นะครับ